วันนี้นะครับผมท๊อฟฟี่จากช่อง Toffy Jully จะพาเรายูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย มาพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับ UFO กันก็มีพี่บี้ มีแก๊งละเมอ มีพี่ดำ มีพี่ปิ้นจากช่องหมีพาเพลิน โอ้โห หลายช่องไปหมดเลยวันนี้ เขาว่ากันว่าที่เขากะลาเนี่ยเป็นสถานที่ที่พบเจออากาศยานลึกลับที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรบ่อยครั้งที่สุดในประเทศ และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว UFO ทั้งหมดในประเทศไทย
สวัสดีครับ รายการใหม่ล่าสุดของผมวันนี้ที่เปิดเผยกันไปเมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อนนะครับ ว่าจะทำรายการเกี่ยวกับการไปล่าไป hunter UFO เกิดขึ้นแล้วครับ OFU Blue Dimension OFU นะครับย่อมาจากอะไรบ้าง O ย่อมาจากคำว่า observer ซึ่งแปลว่าผู้สังเกตการ F ของผมคือ friend friend ในที่นี้ก็คือเพื่อนนะครับผม U ของผมนี่คือ ultra mundane ultra mundane แปลว่านอกโลกนอกจักรวาล พอรวมๆกันแล้วก็อาจจะได้ความหมายว่า OFU เนี่ยคือผู้สังเกตการเพื่อนที่มาจากนอกโลกนอกจักรวาลนี่ วันนี้ครับภารกิจแรกของผมที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศนะครับ การเฝ้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน ผมจะพาไปเขากะลา นครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นที่แรกเป็นที่มาของเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับ UFO หรือจานบินลึกลับที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไรนะครับผมวันนี้ผมนัดเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในกลุ่มของผมเนี่ยวันนี้ได้ข่าวว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หลายช่องนะครับที่จะขอตามผมไปสังเกตการณ์ด้วยแน่ๆแล้วมีคุณบี้เดอะสกาแล้วก็มีช่องน้องๆอีกสัก สองสาม ช่องนะครับผมวันนี้จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันที่เขากะลาครับผมไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะมีรหัส หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หรือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด เข้ามาสะกิดเราไหมระหว่างที่เราเดินทางไปนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นสัญญาณ นิมิตหมายที่ดีว่าคืนนี้เรามีโอกาสจะได้เจอพวกเขาไหมขอให้เขามายืนยันเป็นรหัสให้เราก่อนแล้วกัน หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับไปดูกันมาแล้วครับผมคันแรกผ่านไปห้านาทีนะครับผม หนึ่งหนึ่งเจ็ด <laughs> ดูซิว่าก่อนถึงนครสวรรค์เนี่ยจะมีรหัสมากี่ครั้งและกินข้าวครับผมอ้าว
อ่ามาอีกแล้ว
มาอีกหนึ่งแล้วครับนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดครบนะครับรหัสมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับบอกไปว่าเมื่อกี้นี้เติมน้ำมันก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท <laughs> เอาละตอนนี้ผมถึงที่สอคอบบ้าแล้วนะครับเขากะลานะฮะตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเลทไปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราเดินขึ้นเขากะลากันเลยดีกว่าได้ข่าวว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรออยู่หลายทีมอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันทีมน้องๆจากทีม ดี โอ เอ็ม อ่าตอนนี้ก็กำลังทยอยจะเดินไปที่เชิงเขานะที่ตีนเขาผู้อาวุโสผู้ใหญ่ที่มาร่วมสังเกตการณ์ก็เดี๋ยวให้ขึ้นรถกระบะไปนะครับก็เดี๋ยวเด็กๆหนุ่มๆสาวๆก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ไกลฮะมันจากสอคอบบ้าเนี่ยเดินเข้าไปประมาณไม่เกินสิบนาทีก็ถึงแล้วก็ขึ้นเขาอีกประมาณไม่น่าจะเกินสิบนาทีนะครับผมไป
ตรงนี้คือซ้อนกันอยู่หลายมิติมาก ที่ผมสัมผัสได้เหมือนตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆผมจะได้ยินเสียงอยู่ในหู คนเดียวอยู่ในหูในในแคมป์ในกลางคืนได้ยินเสียงเพลงดนตรีไทยครับอยู่ในหูทั้งคืนอยู่คนเดียวเราก็เหมือนว่าเราเป็นโรคประสาทหรือเปล่าแล้วทีนี้ผมก็เริ่มฝัน ฝันเรื่องพ่อปู่พญานาคแรงต่างครับ ว่าให้ไปหาในถ้ำแล้วผมก็ไปไปเจอถ้ำตามฝัน
ซึ่งวันนี้น้องบี้เดอะสกาไปมาไหมไปมาแล้วอ่าไปชมในช่องบี้ได้
และนี่คือผมตั้งใจมาทำแคมป์ไม่ได้สนใจเรื่อง UFO เลยแล้วเมื่อก่อนว่าคนอื่นก็ด้วยว่าบ้าเหรอไม่มีหรอกเพราะเราคนนครสวรรค์นะครับ
อืมครับพี่
ผมก็ไม่เชื่อไงแต่พอเราเริ่มมาอยู่กลายเป็นทุกคนว่าเราบ้าเพราะว่าเราเห็นยิ่งกว่าทุกคนเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้ทุกวันเดี๋ยวพี่สังเกตจากคืนนี้มันจะสังเกตง่ายมากเลยพี่ระหว่างสิ่งลี้ลับที่เราสังเกตที่เราเรียกว่า UFO ที่เราพิสูจน์ไม่ได้กับเครื่องบินมันสังเกตง่าย
มันจะต่างกันใช่ไหมพี่
ต่างกันเยอะแล้วเราเช็คจากแอปเครื่องบินได้ครับจากโทรศัพท์ว่าอันนี้ใช่เครื่องบินหรือเปล่าแต่ละวันจะเห็นแปลกแค่ไหนแล้วแต่
เอาละฮะตอนนี้ถึงเชิงเขาแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนี่ความชันประมาณสี่สิบห้าองศาแต่ก็ไม่ได้ลกอะไรมากมายเพราะว่ามีการขึ้นลงอยู่ เรื่อยๆเป็นประจำนะครับ อาจารย์หนุ่มนะครับพี่หนุ่มสคอบบ้าบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะจัด Big Cleaning Day กันนะคือพวกเรานั่นแหละที่เป็นอาสานะครับมาช่วยกันสองวันหนึ่งคืน
ใช่ครับ
นะครับมาช่วยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้เขาได้มีความพัฒนามากขึ้นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเหนื่อยน้อยลงโดยทีมงานพวกเราปะขึ้นเขากันก่อนจริงๆแล้วถ้าใครเดินขึ้นมานะฮะถ้ามากับพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มจะบอกว่าให้เข้ามาด้านหน้าเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่มีบันไดขึ้นทางหลังพระนะครับเขาบอกว่ามาขึ้นข้างหน้าเหอะเพราะว่าถ้าไปบ้านใครเขาก็ไม่อยากให้เข้าหลังบ้านให้เข้าตามตรอกออกตามประตู
และหลังจากที่ผมเดินทางมาถึงนะครับผมก็ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะเดินเท้าพาเหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็ทีมงานทั้งหมดขึ้นยอดเขากะลากันเพื่อที่จะไปสักการะนะครับองค์พระที่อยู่บนยอดเขาไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปชมวิวบนยอดเขากะลากันครับ
บริเวณโดยรอบก็นะฮะล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับอันนี้ก็เป็นภูเขาหินนะฮะแอเรียข้างๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่คือเป็นที่ทางของชาวบ้านเขานะครับเดี๋ยวเราลงเขากันแล้วก็ไปปัก center ของเราคือผมเอา tarp มาแล้วก็เอาเก้าอี้สนามมาลงไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเดี๋ยวมันมืดแล้วมันจะเดินทางลำบากนะครับ อุปสรรคแรกของวันนี้นะฮะฝนตกแล้วนี่นะฮะกำลังกาง tarp นะครับยังกางไม่เสร็จเลยนะครับนี่ได้พี่จ๊อบนะฮะมาช่วยแล้วก็พี่ต้นหลบฝนกันก่อนนะฮะกาง tarp เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยหาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวค่อยนั่งพูดคุยกันเนาะให้น้องๆที่มาใหม่นะครับอินฟลูเอนเซอร์เอยยูทูบเบอร์เอยช่องใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์เดี๋ยวให้เจอกับ expert นะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นเขากะลารุ่นแรกให้เขาให้ความรู้ใครมีคำถามข้อข้องใจเกี่ยวกับต่างดาวนะครับเดี๋ยวให้ถามรุ่นใหญ่ดีกว่าผมไม่ค่อยมีข้อมูลเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งฟังไปด้วยกันเป็นไงฮะนักกางเต็นท์มือใหม่ ดู YouTube มาไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
ดูยูทูบ ช่วย
ฮะ
ช่วยเขาทำเนี่ย
อ๋อนี่ต้องมาลำบากพี่หมีเขาเนี่ยฮะนี่มือฉมังในเรื่องการกาง tarp นะครับเป็นไงครับพี่พี่
ครับผม
ไปทัวร์บนเขามาตั้งแต่เช้า
ทัวร์ใช่ครับผม
ขึ้นไปกี่ลูก
ไปสองลูกครับเออไป
ไปเจออะไรไปยังข้างบน
ไปเห็นถ้ำครับอยู่ข้างใน
ปล่องภูเขาไฟให้เห็นยัง
มีถ้ำ ปองไม่เห็นครับ
อ่า
ไม่ได้เดินไปถึงมันอยู่ไกล
สวัสดีครับ
ยังต้องเดินไปอีกครับผมมันมันไกลเกินไปครับ
วันนี้มากี่คนครับ
วันนี้เรามาของเดอะสกามาสิบคน
สิบคนโอเคเดี๋ยวคืนนี้เฝ้าดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวดูด้วยกันสวัสดีครับพี่มิตร
ใช่ครับ ครับผมได้เลยครับ
อ่าเพิ่งมาถึงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวคืนนี้เฝ้าดูด้วยกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆจากช่องละเมอนะครับวันนี้ยูทูบเบอร์หลายช่องนะฮะ
โอ้ยวันนี้ผมว่าผมเป็นครั้งแรกที่จะมาดู UFO กับพี่ท๊อฟฟี่ แต่ว่าพี่ท๊อฟฟี่อ่ะเขาแบบว่าในเรื่องเรื่อง UFO เขาท่านเขาเซียนอยู่แล้ว
เคยเห็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย ครั้งนี้ครั้งแรกคือถ้ามันถ้าเราได้เห็นนะ ผมจะเปิด achievement ที่ผมเคยตัดสินว่ามีหรือไม่มีมีหรือไม่มีกันแน่
มันก้ำกึ่งไงเชื่อหรือไม่เชื่อ
ก้ำกึ่ง ใช่วันเนี้ย
ถ้าวันเนี้ย
วันนี้แหละตัดสินเลยว่ามีด้วยมีจริง
ใช่ใช่ถ้าถ้าเห็นก็คือเชื่อเลยครับ
ๆ
อยากเห็นอยากอยากมาดูพิสูจน์
อยากเห็นจริงๆวันนี้เราจะเป็นตัวแทนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับแต่ถ้าเรามีโอกาสที่ได้เจอนะครับ
อืม
เราก็จะมาเล่าแบบความจริงความรู้สึกจริง ๆ ว่าเป็นยังไง
เอออย่างนั้นดีกว่าอย่างนั้นดีกว่าเราไม่ต้องโน้มน้าวกันตั้งแต่แรก
อ่า ใช่
ก็คือเดี๋ยวให้รอดูเองเพราะว่าพี่มีหน้าที่แค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนได้เจอกับตัวเองแล้วก็คิดเอาเองว่าสิ่งที่พวกเราเจอมันคืออะไรครับพี่จะไม่มาบอกว่าเฮ้ยที่เราเห็นเนี่ยมันคือใช่นะมันให้คิดเอาเองบินผ่านดาวศุกร์อย่างนี้ปื๊ดอ่างเก็บน้ำทรายทองเปิดเป็นไฟแบบรอบยานปู๊เยอะ เยอะมากคลิปเราเยอะมากเข้าไปดูในช่องพี่ได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับผมทำการจุดธูปสิบหกดอกนะครับเพื่อที่จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับผู้ที่ดูแลสอคอบบ้าแล้วก็เทวดาหรือภพภูมิที่อยู่บริเวณนี้ตีนเขากะลาเนี่ยให้รับรู้ถึงกิจกรรมของเราขออนุญาตเขาให้เปิดภพเปิดภูมิเปิดทิศเปิดทางนะครับผม ตอนนี้เห็นดาวแล้วนะครับหลายดวงด้วยแล้วก็เมฆจากที่เมื่อตอนหัวค่ำที่เราเห็นว่าเต็มท้องฟ้าตอนนี้ แทบจะไปหมดแล้วนะครับอ่ามาแล้วครับ หนึ่งครับหนึ่งครับมาแล้วฮะผมบอกว่า คว้าโทรศัพท์ไม่ทันนะฮะแล้วก็ทางทีมที่อยู่ในสนามหญ้าเขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่ามาแล้วเงยขึ้นไปแวบเดียวครับหายไปเลย มาแล้วฮะนี่ลำที่สองแล้วใครชี้ไม่รู้นะฮะผมไม่ได้ชี้นะผมไม่ได้ใช้นะนั่นเลเซอร์นะ อ่าเข้าดาวนะครับนี่นะฮะ นี่ลำที่ สิบเท่าไหร่ไม่รู้ฮะเยอะมากแล้ว
ก็จะมีดาวตกบ้างนะครับอะไรบ้างอะไร
สิบเท่าไหร่ไม่รู้ฮะเยอะมากแล้วตอนนี้
ลำที่สิบห้าแล้วครับ
ถ่ายไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับหัวค่ำเองนะเนี่ยนี่นะสิบห้าวิ่งเข้าดาวนะครับนี่นะครับวิ่งเข้าดาวครับ
ไปซิกแซกครับมีซิกแซกนะครับผม ไอ้ซิกแซกซิกแซก
เปิด
ซิกแซกครับซิกแซกครับผม
แฟบแฟบแฟบด้วยเปิดแฟลชด้วยเฟี้ยวๆครับลำนี้ยาวๆน่าจะปิดท้ายในช่วงหัวค่ำนะลำนี้นะ คิดว่านะ
นะมาช้าๆนะพี่ครับนะ
คิดว่าน่าจะปิดท้ายในช่วงหัวค่ำ ตอนนี้ก็คือได้เวลาประมาณ สี่ห้าทุ่มนั่งคุยสเปะละกันแล้วเพราะว่าเราจะไปเฝ้าอีกทีนึงก็ช่วงใกล้ๆเช้านะครับตอนนี้ก็จับกลุ่มแต่ละกลุ่มก็กลุ่มนู้นมีคุยเรื่องหนังนะครับกลุ่มเราก็คุยในเรื่องเรื่องผีบ้างเรื่องที่มันเข้ากับบรรยากาศอะนะฮะได้ฟีลลิ่งดีนะครับผมอยู่กับพี่จ๊อบนะครับพี่จ๊อบสวัสดีครับพี่จ๊อบนี่มาจากเชียงใหม่เลยนะเป็นตัวแทนจำหน่ายโดรนนะฮะโดรนทุกประเภทนะครับหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะมายืนยันให้เราว่าสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าไม่ใช่โดรนแน่นอน
ไม่ใช่แต่วันนี้นี่เห็นแปลกอย่างหนึ่งนะรอบที่แล้วที่เราไปอ่ะมันไม่ได้เห็นแบบนี้มันจะเป็นตรงๆวันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นแบบว่ามีเลี้ยวและเห็นซิกแซกชัดเจนไอ้ลำซิกแซกนี่ประทับใจมาก
สุดยอด
วันนี้พยานเยอะ
พยานเยอะครับนับร้อยนะอ่ะน้องปริ้นจากช่อง
จากช่องหมีพาเพลิน
หมีพาเพลินน้องน้องปริ้นมาบ่อยไหมครับที่สอครับว่า
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สองเห็นหรือยังข้างบนครั้งแรก
เห็นแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนั้นที่ปิ้นมาพี่หนุ่มบอกว่าปิ้นอะโชคดีมากเพราะว่าวันที่ปิ้นมาเป็นวันที่เห็นน้อยที่สุด
เห็นน้อยที่สุดหมายความว่าคือ
สามวันเห็นประมาณสามดวงค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อก็เลยยังติดค้างอยู่เหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสก็กลับมาอีกวันนี้ก็ได้กลับมาอีก
ใช่แล้วก็ถ่ายติดแค่ดวงเดียว
อ่ วันนี้เลยเต็มที่เลยวันนี้ติดเยอะไหม
ถ่ายไม่ติดเลยค่ะ
เพราะว่าเลย
มันไกล
อ๋อมันไกลใช่ไหม
ไกลแต่เดี๋ยวรอช่วงเวลาแบบประมาณตีสี่ตีห้า
แต่กล้องพี่บี้เขาติดหมดเลยนะแต่สิ่งที่ พิเศษนะผมยังไม่เคยเห็นนะผมเห็นมาเป็นแบบไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่สิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นคือตัวเขาแต่ได้ข่าวว่ามีคนเคยเห็นที่นี่นะฮะนอกจากจ่าหนุ่มแล้วก็น้องปริ้นนี่นะฮะน้องปริ้นเล่าให้ฟังหน่อยวันที่เห็นตัวเขา
ปริ้นก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันจริงหรือเปล่าคือปิ้นเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นว่ามีอะไรแบบแวบๆผ่านไปตัวไม่สูงมากแต่ปิ้นก็ยังไม่ได้บอกใครว่าเราเห็นอะไรจนพี่ต้นเขาบอกว่าเอ๊ะอะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะปิ้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อปิ้นเห็นแบบนี้นะตัวสีเทาๆวิ่งผ่านไปตรงหลังเสาธงเนี่ยค่ะ
ผมนี่โคตรอยากเห็นเลยนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวเราไปเดินดูกันพี่มดสวัสดีครับพี่มดนี่ต้องบอกว่าเป็น เอฟ ซี The Ghost Secret
ใช่ครับ
แล้วก็มาเขากะลากับผมครั้งแรก
พิสูจน์ทราบ
เป็นยังไงฮะ
ถ้าสังเกตดูนะ
ครับ
หัวค่ำเนี่ยฟ้ามันปิดพอถึงใกล้เวลาปั๊บสองทุ่มอ่ะ
ครับ
ฟ้าเปิดมันแปลกนะเรื่องนี้นะเรื่องต่อไปมันว้าวตรงที่ว่าเวลาเข้ามาน่ะไม่ใช่มาลำเดียวบางทีมาพร้อมๆกันปั๊บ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 
ครับ
สองลำติดอันนี้มันสนุกตรงนี้พอเลเซอร์ยิงปุ๊บเราก็ตื่นเต้นไงครั้งแรกแต่ในความรู้สึกผมนะอีกอย่างหนึ่งที่มาเยอะเห็นคุณท็อปเนี่ยไปนั่งเหมือนสื่อจิต
ก็พยายามครับเพราะว่าตั้งแต่บนเขากะลาเนี่ยผมพยายามส่งทางเดียวไปว่าพูดอย่างนี้จริงๆอย่าทำให้ผมเสียหน้านะอย่าให้ผมอายเขานะมากันเยอะนะหลายช่องนะแล้วยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณในการโปรโมตตัวคุณแล้วนะในการ พี อาร์ เลยนะว่าถ้าคุณมีอยู่จริงเนี่ยคุณมาบินให้เขาเห็นแล้วสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาจะไปกระจายข่าวบอกกันไปอีกกี่ช่องอีกต่างๆนานาเลยมันมี น้องหมาตัวหนึ่งที่ มันแบบ ไปในมุมมืดและมุมเนี้ยเคย ได้รับข้อมูลจากจ่าหนุ่มว่ามีคนพบเห็นภาคพื้นดินก็คือใช้คำว่าภาคพื้นดินคือเขาเดินไปเดินมาสายพันธุ์เกรนะที่บอกว่าตัวเล็กๆเหมือนเหมือนเหมือนอ่าคนที่มาพักเขาบอกว่านึกว่าเจ้าของเนี่ยเลี้ยงกุมารทองแต่จริงๆแล้วเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นตัวสีเทาๆนะครับวิ่งอยู่แถวนี้เราไปดูตรงฝั่งนู้นดีกว่าถือโอกาสเดินสำรวจพื้นที่ไปด้วยที่จ่าหนุ่มเขาบอกว่าเห็นวิ่งอ่ะนี่คือโซนนี้เลย โซนนี้ที่วิ่งวิ่งไปวิ่งมานะอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่านะเพราะว่าผมก็บอกตรงว่านอกจากบนฟ้าเนี่ยภาคพื้นดินเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นสักครั้งในชีวิตก็ภาวนาอยู่ถ้ามีโอกาสก็ขอให้สักแวบหนึ่งก็ได้ครับ
ให้เห็นข้างล่างเนี่ยที่เราที่เรามองเห็นเป็นมืดๆสนิทเนี่ยค่ะอ่า
สวยมาก
พอถ่ายมาปุ๊บใช่ค่ะเราก็เลยมาลองมาปรับแสงดูนี่คือจุดที่เป็นทางเดินเข้าไปใช่ค่ะที่มืดสนิท
คือตามจินตนาการเราเราเห็นเหมือนเราเห็นเหมือนคนยืนหลายๆคน
เนี่ยเหมือนคนจริงนะ
จริงๆพี่เป็นแขนค่ะพี่ตรงเห็นไหม
คนตัวเล็กๆนะไม่ใช่คนตัวโตนะ
ใช่
ทั้งๆที่เราเห็นด้วยตาว่าตรงเนี้ยมันทางมืดสนิท
มืดมาก
และตอนที่เราเดินไปตอนเย็นนะคะตรงเนี้ยเป็นถนนโล่งๆเลยไม่มีอะไรขวางแน่นอน
พอเราปรับแสงเนี่ยถามว่า ทำไมมีความสว่างในตัวเองอะ
ใช่เออทั้งๆที่ตรงเนี้ยควรเป็นมืด
แล้ว
มืดสนิท
เรายืนที่ขนลุกกันนะ
มันเป็นขาเลยนี่หว่า เร็วไหมเร็วไหมเร็วไหม speed ลำนี้สามสิบแปดครับสามสิบเก้าครับ
เปิดไฟเปิดไฟยิงแฟลชยิงแฟลชนะ
สามสิบเก้ายิงแฟลชด้วยนะครับ
นี่นี่นี่ อุ้ยเด็ด อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
เด็ดไหมอันนี้เด็ดไหม วิ่งอยู่นะครับนี่วิ่งเข้าดาวแล้วนะครับสี่สิบสองนะครับได้อยู่ครับนิดนึงครับบางๆครับตอนนี้เริ่มจะเช้าแล้วยิงแฟลชนะครับ ยิงแฟลชเลยโอเค เฮ้ยในกล้องผมเห็นชัดว่าว่ายิงแฟลชเขาใหญ่ขึ้นว่ะ
เขาใหญ่ขึ้น
เขาใหญ่ขึ้นว่ะอ่าบินผ่านดาวแล้วข้างล่างคือดาวนี่สี่สิบสองตอนเช้าครับชัดเจนเฮ้ยชัดว่า เพื่อนๆครับและสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับทริปนี้นะฮะนั่นก็คือภาพจากคลิปของช่องคุณบี้เดอะสกาครับที่ถ่ายติดยานลำนี้มาเห็นเป็นลำจะจะด้วยเลนส์สี่ร้อยของช่องคุณบี้เดอะสกาไปชมกันว่าคุณบี้ตื่นเต้นขนาดไหนระหว่างตัดฟุตนี้นะฮะ
อันนี้ไอ้ที่เราไปถ่ายกันครับพี่ท๊อฟฟี่คือตอนตอนกลางคืนโดยใช้กล้องหนึ่งร้อยสี่ร้อยนะ
เลนครับพี่
เลนเลน
เลขฟุตเลขอะไรพี่
เลขฟุตเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นฟุตที่เราถ่ายติด ยู เอฟ โอ นะทุกคนมันคือจุดนี้มันคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ นี่นะฮะนี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วแล้ว
ขึ้นไปนี่ครับแป๊บๆขึ้นไปนี่ทีนี้เรามาลองซูมดูวัตถุเมื่อกี้นะครับดูนี่นะฮะเดี๋ยวผมค่อยๆขยับทีละเฟรม เห็นปะเนี่ยดูดิน่ะไปละ
มันมีหลายสี
มันมีสีหลายสีมากเลยนะแล้วก็หลุดเฟรมไปเนี่ย พี่ดูดิ
ยานเลย
ยานในอุดมคติ
ใช่เลยอ่ะ <laughs> ยานในอุดมคติ
จริงๆ
เลขฟุตเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
อันนี้รอบรอบตอนสี่ไอ้สองทุ่มหรือตี
อันนี้อันนี้รอบรอบ
รอบแรกอันนี้รอบแรก
ช่วงช่วงช่วงประมาณหัวค่ำประมาณสองทุ่มเออประมาณนั้นครับ
แต่ละช่องก็ทำการสรุปกันอยู่นะครับว่าวันนี้เราน่าจะ สี่สิบสอง ลำถ้วนนะครับเกือบหกโมงเช้าถือว่า mission complete สำหรับท๊อฟฟี่ที่ พาเหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์รวมถึงคนที่ inbox มาแล้วก็อยากจะมาดูประสบการณ์ครั้งแรกก็คือให้มากันตรงนี้นับรวมๆกันน่าจะมีประมาณเกือบร้อยชีวิตใครที่อยากจะมาสังเกตการณ์ก็ติดต่อจาหนุ่มมาได้นะสอคอบบ้าตีนเขากะลานครสวรรค์นะครับผม OFU Blue Dimension เทปนี้นะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆที่ support ท๊อฟฟี่แล้วก็ดูแลกันเสมอมานะครับขอบคุณ ที พี Laser นะครับผมพี่ตูนเครื่องตัดเลเซอร์มีทุกระบบทุกขนาดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ต้นเมกะโปรนะครับโซลาร์เซลล์ใครอยากติดโซลาร์เซลล์เมกะโปรนะครับผมวันนี้เรามีสปอนเซอร์เข้ามาสองเจ้าแล้วเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับ OFU Blue Dimension ของเราใครที่อยากจะ support รายการของเรานะครับติดต่อเขามาได้ที่ท๊อฟฟี่โดยตรงรายการของเราก็เนี่ยประมาณนี้แหละฮะเอามันเท่านั้นเดี๋ยวเทปหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครจะพาใครไปดูอากาศยานบนท้องฟ้าไปติดตามกันครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ